โอ้สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมหาเฮง พาม่วน วันนี้มาติดตามรับชมรับฟังด้วยพี่น้องเด้อแนวทางปู่ฤาษีโค้งสุดท้ายเนาะปู่สิฟัดตัวใดรอติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไปถูกสถานที่ มันเป็นเทศกาลเขาไปเล่นน้ำตกกัน
เขาไปเที่ยวทุกคนสิไปหาแนวทางมาจากเถาะ
<laughs>
แต่คนละแนว
คนละแนว
อืมคนละอย่างกัน
คนละอย่าง
แต่ก็ว่าคัดละเขาก็ถามเรื่องเลขอยู่
อ่ะ
โอ้
อ้าว
อ่า
เขาไปเที่ยวด้วย
เขาก็ก็เรื่องเลขเรื่องเบอร์กันก็จิบอยู่
โอ้
มียายหนึ่งตัวขึ้นมา
ฮะ
รุ่นป้าสำนี่เนี่ยอายุเท่าไหร่รุ่นป้าสำ
ขึ้นมาแต่ใส่ขึ้นมาแต่ในน้ำ
ในร่องน้ำตกนั่นนะขึ้นมาจากเขานะเขาบอกว่าแล้วว่าเขาว่าเรื่องเลข
อืม
อืม
เป็นคนบ่คือเป็นบ่มีโต
เป็นวิญญาณน่ะนะ
เอา
โอ้
วิญญาณ
อืม
โอ
ถ้าโบมาจากร่องน้ำตกไอ้อะไรนะตรงที่มันมีบ่อน้ำน่ะนะแม่อะไรนะตรง
้
ตรงมีบ่อน้ำนี่ค่ะ
เออตรงเราขึ้นมาหน่อยมันจะไม่แอ่งมันบอกแล้วก็จะขึ้นมามาหาไหลมัน
อืม
โอ้ก็ตรงนั้นตัวอันที่เขาไปกรีดยางเขาเห็นอันคนยางยามคืน
เป็นเออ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 อยู่ระยะเนี้ยนะยายนี่เนี่ยที่ตามไปน่ะ
อืม อืม เออเออยาย
อืมตามไปว่าเขาพูดกันเรื่องเลข
ถ้าที่ ลูกหลานมันมากรีดยางแล้วมันเห็นนะ
ถ้าเราบอกโกหกนะ
โอ้เรามาหา
มามานี่แน่แต่ว่าอยู่นั่นมันคนมันหลายนะ
ครับ
ก็เลยเขาก็ว่าเรื่องเลขอยู่ว่างั้น
อืม
รู้จักว่าจะมาเบิ่งที่พี่เอาเลขเนาะว่างั้น
โอ้เราหูจักเลย
รู้จักรู้เราก็ว่าอยู่เรื่องเรื่องเลข
โอ้เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงประมาณป้าสำนี่นะกลางคนเนาะอืม
อื มอืม
ทีนี้มาไว้มันมาธรรมดานะเนี่ย
ฮะเป็นผู้มีหันว่าเหรอ
นั่นแหละร่องนั้นเนี่ยร่องร่องมันมันตรงนี้ก็โนนเออนี่ก็ไล่พระเนี่ยซักมันก็ลงมาเป็นเป็นแอ่งน้ำนั่นบ่แห้งสักทีละ
เออเอออืมอืมอืม อืม มองเขายกร่องมันอยู่นั่นค่อยนั่น
อ่าอ่าคอยอ่าอ่า
ขึ้นไปก็เป็นสวนยางขึ้นไปกับป่ามัน
อ่า
นั่นร่อง
อืม
อ่าอันนี้สมมุติเนาะมันบ่มีกระดาษอย่างที่เราถือหรอก
ครับ
หึ
กระดาษที่เราถือมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ลายนั่นกับผู้
โอ้ของของยายถือ
ครับโอ้
เออยายนี่ถือมาเป็นกระดาษนั่นด้วย
โอ้เราถือเลข
เพิ่นถือกระดาษมานำพร้อม
ไว้ถือกระดาษมานี่แหละเขาว่าเรื่องเลขอันนี้แน่ว่างั้น
เหมือน โอ้ เขาเว้าเรื่องเลขอันนี้แหละ
อืม
มันสิออก
เขาคุยกันอยู่ข้างหลังนะว่างั้น
อืม
อ่า
นำมา ก็นอนอยู่นะนอนอยู่
อ่ะ
เราก็มาขอนอนอยู่ปลายตีนนั่นแหละนอนนอนแต่บ่าเราหัวมานำกัน
อืม อ่ะ
หัวตัดไปอย่างนี้นอน เหมือนป้าสามรุ่นป้าสามพร้อมน่ะคนสูงอย่างนี้เนี่ย
อื
อืม
ม
เป็นกระดาษอันนี้สมมติว่าแต่กระดาษเมืองเขากับกระดาษบ้านเรามันบ่เหมือนกันเนอะ
ครับ
บ่คือกระดาษใหม่เฮานี่
นะ บออืมเป็นกระดาษของเขา
อืมเพิ่นย่างลงมาผู้หญิง
เคยเห็นบอกกระดาษเมืองเขาเคยเห็นอยู่เนาะ
อืม กระดาษของเขาได้ลงปู
เป็นอะไรอ่ะ
เอา
เห็นนี่ปูเว้ย
กระดาษเขาก็ คล้ายว่ากระดาษปิดลงศพน่ะนะ
โอ
อื
อืมพูดอย่างนั้น้น่ะอืม
ม
ถือมา มันจำไม่ได้เนาะมันมีเลขอยู่สองแถวอย่างนี้
โอ
แต่จำได้อ้ยู่ท้ายนี่อย่างเดียวนี่นี่
มีเด็กอยู่สองแถว
เออสองแถวลงมานี่เนี่ยเลขเลขเขาบอกที่ว่าจะมาเลยจะถูกเลยว่างั้น เป็นผู้หญิงว่าเนี่ยมันคล่องใจว่าโอ้เดี๋ยวจะพามหาเฮงไปอยู่
อืม
โอ้
แต่ก่อนมันก็เฮี้ยนอยู่เนาะแถวแถวนั้น
เออรูปนั่นเคยได้ยินอยู่
อืม ลบเคยได้ยินข่าวบ่
อืม
ตอนนั้นมีกระท่อมอยู่ด้านหลังนึง
อืม
เออเราก็ว่าบ้านเราก็บ่มีจะอยู่หรอกเดี๋ยวนี้
เออสวนยางหม้องหั้นเขาเจ้าก็ม้างปลูกมันแล้วเนาะ
อืม อืม
เถียงนาอยู่นั่น
บ้านเราบ่มีจะอยู่เอามานี่นะเมื่อคืนนี่
มาหานำมาหาฮอดปู่ฮอดพี่
นำมานี่แล้ว
โอ
โอ้ปู่ไปเที่ยวเดียวเพิ่นนำมาบอกฮอดพี่
้
โอ้ยก็นำมาเว่ากันอยู่นี่เนาะ
อืม
ที่แรกก็ว่าจะนั่งนั่งอยู่นั่นน่ะมันก็คนขี่รถบ้างอะไรบ้างนะมันก็นั่งมาได้ก็มีที่นั่งดีอยู่
ค่ะ อ่า
เขาก็นำ โอ้ เป็นผู้หญิงตัวนี่ เอาถ้ามันแม่นมันเป็นจังไดก็ขอให้ตามไปเนอะ
ผู้หญิงมาบอกผีผู้หญิง
อืม
ถือกระดาษมาสองไอ้อย่างนี้นะแต่ว่าเลขมันมีสองแถว
อ่า
แต่ข้างบนนี่จำมาได้สักตัวจำได้สองตัวอยู่ข้างล่างเนี่ย
อืม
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 เห็นคักเลยบ่ปู่
โอ้จำมันแม่นนี่แล้ว
อ่าโอ้
โอ้
อืม
ถ้าเราให้มันแม่นนี่ถูกเลยล่ะไป
โอ้ถ้าภูมิถ้าภูมิแม่น
อ่าถ้าภูมิแม่น
ก็คือ
ถูก
หวังผลเลยตัวนี้
โอ้ย
ท่านใดสนใจว่านมหาเฮง ช่วยเรื่องโชคลาภการงานการเงินค้าขายเมตตามหานิยมติดต่อได้ที่ทีมงานมหาเฮง
หวังผลแล้วลงทุนบ่ผิดหวังเอาจุดทูปนี้ก่อน
โอ้
นั่นแหละจึงข้องใจอย่างเที่ยวที่แล้วก็ว่าจากชวนมหาเฮงไปหาอยู่ ไกลสีแล้วว่าวแล้วก็แล้วเลย
อืม อืม
อ่าเออจุดทูปแดง
อืม
โอ้แต่ว่า
ไป
พ่อไปแล้ว
อ่าไปละ
แล้วเขาก็ตามมา
ตามมา
อืมตามมาบางจอกหลอกเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เป็นผู้หญิงอีกอะคือเก่า
เป็นผู้หญิงตามมา
อ่าเป็นกลางคน
อ่า
เนาะประสับในกลางคน
แสดงว่าเขารู้ว่าจะไปขอแนวทางบ้อง
อืม
เอ้า ว่าจะมาขอเลขมันบอกว่างั้น
อ
โอ้เขารู้เลย
ืม
รู้จักอยู่ว่าจะไปขอเลขมัน
โอ
โอ
ตั้ง้
้
ตั้งใจว่ามาหาเลขมาขอเลขมันบอกว่างั้น
อืม
แต่เข้าใจว่าหนึ่ง ถ้าบอกเป็น นางไม้ที่นั่นบอก
อืม
หรือ จะเป็น ผีจินเฮี้ยน
อืม
ที่หนึ่ง
เออ เนาะ
ผีสินเหียน
อยู่ อ่า
ก็เป็นป่าอยู่แถวนั้นเป็นป่าน้ำตก
เออมันเป็นป่า
อืม
เออ
น้ำ
นางไม้ก็มีส่วน พอเราบอกเขาเลยเข้าไปรู้จักหมดเนาะ
อืม
อืม
คล่องใจอยู่
อืม
อ่าได้ว่าโอ้อยากพามหาเฮงไปเบิ่งทัศนศึกษาไปขอแนวทางดูขอเลขดู
โอ้ไปทัด
เอาจะมาขอเลขตัวนี้คนนะ
โอ้โหมันเลยนำมา
เลยนำมาเลยแบบก็นั่งคิดอยู่นั่นก็แม่นนิลีน่ะ
เออ
ก็ทุนเออภูมิเจ้าห้วยเจ้าหนองนี่
อืม
<laughs> มันเป็นเขื่อนเนาะเป็นเขื่อนหนอง
ครับ
ก็ ถ้ารู้จักเลข เบอร์ก็บอกให้แน่เนอะ
อืม
พอจะเข้าที่เข้าที่มอเตอร์ไซค์แป๊ดมาถามบักคนอยู่ใกล้ๆนั่นซะ
อืม
อืม
โอ้
พอบอกนี้ไป พอจะเข้าที่เข้าที่กำลังนั่งเงียบแป๊ดมา
แปด
มันก็คิดในที่ของเขาหน่อยเอ้า
<laughs> อ่า
<laughs> ไม่เลขสองแถว
อ่า
สองแถว
อ่า
เขาเขียนใส่กระดาษมา
เออห้ามบอกมา
อืมมันไปอ้าวผมบอกสีแดงหรอวะ
แล้วแต่
อ่าสีแดง
อันนี้สมมุตินะ
อันนี้ว่าหามบอกว่าฉันพี่น้องเอาเขียนแล้วพี่
อ่า
เออเขียนเอา
น้อง เออเอา
อ่า
ดูเงียบๆดูเงียบๆตัวนี้แอด
แต่ แต่แต่ข้างบนนี่บ่ต้องเว่าถึงละมันเราบ่รู้จักละมันเป็นตัวเลขหมดน่ะอืม
เออคือ อ๋อ จำไม่ได้
จำบ่ได้ อันนี้ก็เหมือนกัน มันเป็นอย่างนี้นั่น
เอาเมืองแล้วก็จะปากนะพี่น้องดู
อ่า
ห้ามเว้าหยัง
เงียบ
โอ้
เขาบ่ให้เว้า
ดูแต่ตา
แต่ภาษาเขาเขียนแล้วก็จะดีกว่านี้อยู่หรอก
โอ
มันจะเห็นมาหาอย่างนี้ฮะ
้
ๆเห็นดูปู
ขยายเอาเนอะ
เออเห็นดูปู
เอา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 
โอ้เป็นสองแถว
สองแถว
อืม
ก็เขียนไปตามสภาพที่ที่เห็นมานี่แหละ ที่จำได้สองแถว
โอ้
ผู้ใดได้ดูแล้วก็เฉยๆไว้ ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้
อืม
มักมักก็ค่อยว่า
อืม
ห้ามวิจารณ์ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นบ่ได้
อ่า
ดูเงียบๆแล้วปู
เห็นแล้วอย่าปากแข้งพี่น้อง
อ่าดู อ่าดูแล้วสนใจก็จัด
อืม
ถ้าบ่สนใจก็ปล่อย
อืม
อืม
ก็คือ
ดูเงียบๆอืม
เป็นผู้เพิ่นนำมาบอก พี่น้อง
สองสองแถวติปู
ขยาย ขยายไปใส่แผ่นใหญ่ก็ได้อ่ะ
สสเอ่อ
เอาเขียนงามๆ
เห็นสองแถวเนาะปูเนาะ
แอดมินเอาเขียนเป็นสองแถวงั้นนะ
อื
สองแถวเลยพี่น้องเด้อเป็น
อ่า
ม
สองแถว
แต่ว่าถ้าจำข้างบนสุดได้นี่สูงเป็นข้างบนกับข้างล่างเลขนี่ อันนี้มันจำบ่ได้
อืม
หรือเขาแกล้งบ่ให้เห็นบ่แต่รู้จักว่าเป็นเลข
โอ้
อืม
เป็นสองแถวเอา ไม่แน่ละ
อืม
ให้เพิ่นนำมาฮอดวังจอกหลอกเนาะพ่อเนาะ
อืมนำมานี่เนี่ย มันนอนเนี่ยฝนก็ตกเย็นๆบ่มีที่นอนแล้วอยู่โน่นว่างั้นบ่มีที่
อืม
อื
จะอยู่
อืม
ม
เสียน้อยอีกอะ ฮัลโหลว่าไงครับผม
ให้ให้ตัดซ้ำไหน